ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะมายกสะดุ้งอยู่ขอบซี่เนาะพี่น้องเนาะมาคำจังหน่อยได้พี่น้อง ทายยาวเลยเนาะรุ่นไปน้ำกันแต่ว่าคำคำผมผมเห็นว่าขอบซี่มันจะเข้าตลอดเด้คันมาคำคำพี่น้อง อ่าอุปกรณ์เอามาเนาะพี่น้องเนาะ ด่างสองเส้นกับขาสะดุ้งแปดศอกก็แนวตักกับของคือเก่าเลยพี่น้อง มากับทีมงานเก่าครับ
ดีครับ
<laughs> พักกันมาคำพี่น้องเอาลมจิตทายยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอารุ่นพี่น้อง ทายยาวเลยมาคำแต่ว่าบ่น่าสิคำหลายดอก พอดีนี่แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่งตัวสองตัว
อุ้ย
เอาคืออยู่ข้างนอก
เออคืออยู่ข้างนอกจังซั่น
เอาเอาปลาใหญ่
เอามาหยังที่ใส่อุ้ย เห็นบ่พี่น้องคันมาคำเฮามาถึงเวลาแล้วล่ะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
คันเฮามาคำมันได้จังซี่ล่ะพี่น้องเอาบ่สองตัวนั้นน่ะ
บ่
<laughs> อุ้ยกลัวสิอู้พี่น้องมันเอายากแท้เด้
เสียเวลา
เพิ่นเด้คันว่าคันว่ามาคำเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
เอามันสิค่ำก่อน
มันเข้าตลอดแม่นบ่ เอาลุ้นไปนำกัน
ก็บ่รู้ล่ะว่าเข้าคือบ่เข้า
เอาจักแล้วคันว่ามาคำเห็นว่ามันเข้าตลอด
ย้านมันค่ำย้านถ่ายบ่ได้ อืม
เอออุ้ยปลาแล่นอีหลีพี่น้องเบิ่งบ่อนใกล้ๆนึงนั่น เออเอาของไว้นี่ล่ะให้เขาเจ้าเบิ่งนำ ฟ้าวซ่าวซอยกันพี่น้องคันว่ามันแล่น
หึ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 
อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
อิหยังเป็นดึกดึก ดึกดึก
ปลาหยังล่ะพี่น้องคือ
ดึกดึกนั่น
อุ้ย อุ้ยพี่น้องเข้าดีดี กาอันนั้นกากับอีไทย อันนี้เล่นไฟ สุดยอดพี่น้อง มาคำก็ต้องทำเวลา ลองยกเบิ่งดูล่ะยกเลยดู
บา
เอาบ่แม่นมันมันแล่นตลอดเด้คันค่ำๆน่ะ อีหลีเป็นหยัง อีหลีเป็นหยังถ้าเบิ่งเป็นหยังแม่นบ่ล่ะพี่น้องมันเขาน้อยมั่ว
เอ้ย
เว้ย
มั่วแล้ว
<laughs> จักแล้ว แต่เก่ามาค่ำๆมันแล่นสุนสานๆอยู่เดะ ยังมีเวลาหน่อยอยู่เด้คันเว้าถึงมาค่ำนี่ หน่อยอีหลีพี่น้องยกไปยกมาค่ำจ้อย ผู้ถ่ายก็ย้านว่ามันค่ำย้านบ่เห็นปลาแต่เว้าถึงปลาน่ะเข้าดีคัก คันมันเข้าดีก็ถ่ายยาวโลด ค่ำก็ให้พี่น้องเบิ่งมันไปนำกัน ชึบชึบ เอา
อืม
คือบ่เข้าเนาะบัดนี้
เอ้า
คากิ่งไม้เหรอ
ปลามันก็มาเป็นบาทเป็นบาทเป็นยวง
เอาคือบ่เห็นอั่นอ้ายอั่นสมบัติมาเรือนเที่ยว
เราไปเฝ้ารถจก บ่แม่นนอนอยู่แถวนี้บ่ ปากลับเนี่ย
รถจกอยู่ไสแล้ววะ
ก็เฝ้ารถจกอ้ายจรินนั่นเด้
อืม แต่ว่ามีเบอร์เลาอยู่ดอกวะเว้าถึง
มีดืดมีหยังบ่พี่น้อง บ่มี
เอาสามบาทแล้วเดะบ่เข้าแม่นบ่ล่ะพี่น้องเว้าผิดบ่นี่ <laughs> ค่ำๆปลาแล่นวันๆวันว่าซั่น ลองปล่อยไว้โดนโดนก็อุ๊ยแม่นหยัง มีบ่อนอยู่นี่หนึ่งบัดนี้
บ่อนอยู่ใกล้ใกล้นี่
เออ แฮ่งบ่เข้า
มันบ่เข้า
เรายกเร็วโพดหรือเปล่า
บ่โทรมันแล่นมา ทางพู้นจั่งเป็นตาแล่นคักทางพู้น บ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อ เอาพี่น้อง สี่บาทแล้วเดะนี่ มันแม่นบ่ล่ะ
เนาะแต่เก่าค่ำค่ำมันเข้าดีเดะ ผิดคาด
สองบาทสามบาทแรกก็คือเป็นทรงคือคือ คือปลาเบิดแล้ว
เรายกไวหรือเปล่า
ก็บ่ไวนะ ก็ยกปกติอยู่เดะ ก็บ่แม่นว่าสิยกวึบวึบวึบเอาโลด นั่นแหมพี่น้อง
อื ม น้อย
เอ้า อยู่ซื่อก็หายไปเลยวะ มันแม่นอยู่บ่
จักแล้วเด้อ จักสิคาดการณ์แนวใดล่ะทางนี้ก็ดาย
เอ้า ยกเบิ่งจักสองบาท บ่คือก็
ยับเนาะ
บ่ได้วิดีโอ
<laughs> ย้านปลาสร้อยนี่แหล้วโพงพาง เตรียมยกทางเดียวอย่างเดียวนะนั่นเด้อิหยังนั่นอิหยังนั่นพี่น้องโวยวายโวยวายมาแล้วพี่น้อง
หึ แม่นหยังพี่น้อง
โอ๊ยนางฟ้าตอนนี้ตกใจเบิด นางฟ้ากับเรนไฟ เดี๋ยวเอาแม่เรนไฟ มันเข้าอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
ปลากระเดิดนี่คือมาอยู่น้ำแรงแท้ โอ้ มันแม่นอยู่บ่
มีคลิปหนึ่งเดี๋ยวเขาเป็นฝูง ตอนน้ำมาใหม่ๆอยู่ทางบ้านท่าม่วง ฝูงละเป็นโล <laughs> ฮ้องคับทีบอยู่ ทั้งปลาโดเฮ็ดสะดุ้งขาดว่ะ
อืม
<laughs> อุ้ย แม่นหยังคือเป็นดึกๆๆๆ
ดึกคนจับหรือเปล่า
บ่ ดึกนำเป็นน้ำหลากนี่บ่
เออ ฮ้วย มันแม่นบ่พี่น้อง มันคือบ่ถูก
เออห่างๆแต่ว่าก็แล้วแรงอยู่ดอก
นี่จะไปหม้องนั้นนะ
เอานี่ล่ะมันแจ้งดี พี่น้องสิบ่เห็น ผู้ใดมีนาติดขอบซีก็ดีเดะนี่ สูบน้ำเฮ็ดนาเลยเดะ แต่ว่าคันยามน้ำมานี่เอ้ยท่วม บ่ต้องเฮ็ดนาได้บ่ฮึ ห้ามใจบ่ได้อีกแล้วเนาะ
เฮ็ดแนวใดล่ะ
หมู่เฮ็ดแซวๆเนาะมันก็ห้ามบ่ได้อีกล่ะ
เฮ็ดนาสิเฮ็ดแนวใด
พู้นนั่นเด้มาแล้ว นั่นเด้ อุ๊ยหลายเลย ขาวจากภาคอยู่ เอาไปใส่เบิด
ก็มีส่ำนี้ล่ะ
บ่แม่นอีก เอ้าเหลือสามตัว สร้อยคุยลาม อีกตัวหนึ่งอิหยังอะ เข้านาบ่ บ่แม่นหลังบักบ่
หลังบ่
ปลาขาวหางเหลือง หลังบัก ได้สามตัวเห็นบ่มันก็สิมาเรื่อยๆอยู่เห็นว่าก็ได้
น้ำขึ้นพี่น้อง อุ๊ย
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ปล่อยแล้วตัวหนึ่ง
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ปล่อยไปสามห้า เอาเจ็ดสิบ
น้ำมันขึ้น ปลามันก็เลยตื่น
ปลาแฮ่งได้ยากอยู่ โอ้เนาะ เสียดายปลาอย่างรุนแรงแล้วเมื่อกี้
ถ้าน้ำบกนี่ปลาห่าวอยู่พี่น้อง ถ้าน้ำขึ้นปลาบ่ค่อย
น้ำขึ้นมันก็บ่ห่าวอยู่บ่
อือ บ่ห่าว
อู้ยลูกปลาสร้อย ตัวน้อยๆเนาะ
น้ำขึ้นปลาบ่ค่อยห่าว บ่คือน้ำบก น้ำขึ้นปลามันเพลิน
คันขึ้นแบบฝนตกน่ะจั่งสิบ่เพลินบ่
เบิ่งพู้น เหลียวไปนำน้ำ ปลาขึ้นจับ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 เต็มอยู่
แจ้ง ไสอยู่ไส
นั่น เพิ่นบ่เห็นนำดอก
เออ
แต่เห็นมันขึ้น พี่น้อง เอ้า มันแปลกแปลกแล้วเด้อนี่ อยากไปยกกับเจ้าป่าเดะ
ปลาหลายเนาะ
อืม ปลาหลาย
ขนาดว่าน้ำบ่มีน้ำบ่มีติ
ปลาเราก็หลายก็ล่ะ แต่มันบ่ห่อมคือเพิ่น <laughs> มันแม่น้ำใหญ่เนาะพี่น้อง
อืมซี่เนาะของเพิ่นมันคลองน้อยๆหนึ่งเลย
เออ เพิ่นมันคลองน้อยน้อยมันยกได้
ปลาลอยเต็มอยู่นำขอบอยู่พี่น้อง เฮายกมันคือบ่มีปลา <laughs> ทีมงานว่ามันมาเย้ยหยันเฮาแล้วบัดนี้ทีมงานว่า มันมาอุ๊ยนั่นเด้อิหยังนั่นอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย สร้อยหนึ่ง คุยลามหนึ่ง เรนไฟหนึ่ง ได้อย่างละหนึ่งละหนึ่งโอเค
อืม พี่น้อง
ข้างอีกแล้วบ่
สะดุ้งคาง
สะดุ้งข้างไม่สร้างว่าได้ปลาบักหน้าใหญ่ส่ำฝ่ามือให้เบิ่งแหน่เนาะจั่งใดฮึก็ดีละเฮ้ยติ
ก็ดีนั่นแหละอยากปิ้งกินอยู่ บ่ได้
เอาเอาอุ้ย เกือบออก
เกือบเกือบ
อู้พี่น้อง
โอ้
นางฟ้าเข้าเป็นฝูง
นางฟ้านางสวรรค์
ผมยกทันอั่นปลาสร้อยตัวนี้พอดีเลยเมื่อกี้นี่เฮ้ยนางฟ้าหยังคือหลายแท้เกือบมันบ่ยกเนาะเมื่อกี้ปลาสร้อยหลุดเลยเดะยกทันปลาสร้อยพอดีเลยพี่น้องเอ้ยนางฟ้าเขาเป็นฝูงเลยเบิ่งเด้อพี่น้องสิจักเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทีมงานเบิ่งกัดแขวแล้วบัดนี้กูต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ <laughs>
อุ๊ยนั่นกำลังสิออกแล้ว
กูต้องเอาให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จั่งซั้น <laughs> เอาดูเอาดูนั่นๆๆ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 พี่น้องลุ้นพี่น้องลุ้น
เบิดไป <laughs> เบิด
<laughs> เอาเหลืออยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีว่ามันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมาอีกบ่
อ่า
โอ้แต่ว่าเมื่อกี้เขาเป็นฝูงเลยพี่น้อง
เป็น
ฝูงนางฟ้า
น้ำไหลแรงครับ อืม
อิหยัง
ปลาขึ้นทางพู้น จกจก
มีอีกบ่
มา
มาก็มาเป็นฝูงเนาะบัดบ่เข้าก็บ่เข้าเอาซะเลย
ปลามันเพลินเหรอพี่น้อง น้ำมันหลายแล้ว
เขาเจ้าปล่อยน้ำใส่นี่เขาเจ้าสิสูบใส่นาปังเขาเจ้าขอเรื่องยื่นเรื่องไปแน่เลยเนาะค่ำไวไวแท้เดะล่ะบัดนี้มาค่ำก็ว่าสิมาเอาช่วงมันแล่น
แต่ว่าก็ค่ำเร็วค่ะ
อืมแต่ว่าก็ค่ำเร็ว
อิหยัง อิหยัง
อิหยังล่ะแม่นหยังล่ะจักแหล้วอู้นั่นนั่น
อิหยังล่ะ นั่นนั่น
พี่น้องมันแล่นอีหลีเดะได้ซุโตเลยพร้อมสร้อยสามสี่โตเลยสร้อยสามคุยลามหนึ่ง
เอาเอาเอา
มันบ่ลงมาเลยอะได้แต่สร้อยแม่นบ่
อันแนวตักก็ อืม
อืม
หือ
ดีได้อยู่ตำไหล่ตึงเลยคุยลามพี่น้องที่จริงคันเราดึงสะดุ้งมามันก็ได้อยู่เดะเนาะแต่ย้านมันขาดเอาเบิ่งเด้อตัวละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันสี่ตัวสี่ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเบิ่งสิได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ลุ้นๆนั่น
บ้า อุ๊ย
<laughs> พี่น้องได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไปยี่สิบห้า <laughs> ว่าเขาเจ้าก็สิหัวเราะเลยเอ้อบ่เป็นหยังพี่น้องถือว่าปล่อยไปเพราะว่าปลามันกำลังแล่นนั่นเด้มาแล้ว
ตาย
พู้นอยู่ขอบพู้น
โอ้ย
เอาบ่
เอาบ่
บ่เอาโอเคปลาขี้เดือดเป็นฝูงเลยเดี๋ยวตอนกลับสิสิส่วนเอาอยู่ดอก
บ้า
ได้เสื้อนี่เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งทีมงานงุมปลาบ่มาเลยเนาะบ้านเกษมแหม
ก็แล่นหนีบ่ เจ้ายากนำนาปังติ
หึมาแล้วตัวหนึ่งเห็นแวบๆแม่นบ่เด้ยังอยู่อยู่พี่น้องสร้อยได้สร้อยนี่ถือว่าสุดยอดเด้ไปหม้องนี้ปลาสร้อยแล่นดีเนาะ เป็นตาได้ลาไปค่ำไป ว่าจั่งใด
ได้จักนาทีแล้วจ้ะ
อีกจักหน่อยซั้น
บ่ค่อยได้เลยพี่น้องเอ้ย
ก็นั่นล่ะเทิงมันบ่ค่อยได้ปานใดแต่ว่าเว้าถึงมันก็บาทละโตมันก็โอเคอยู่เดะเว้าถึงแบบเราก็ว่ามันโอเคอยู่เดะมันก็ได้บาทละโตอยู่แหมมันพอพอได้แล้วอยู่แหมว่าบ่ได้มันก็ได้แล้วแลงอยู่น่ะแหมพี่น้องจักสิว่าจั่งใดยกเรื่อยๆมันก็เข้าเรื่อยๆน่ะบ่แม่นแบบมิสซีรีไปเลยจั่งซี้แหมพี่น้อง <laughs> ซั้นน่ะโอ๊ยบ่ดอกเด้อห่าลางเทื่อก็สิบ่มาเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งพร้อมถ่ายแล้วบ่ลงเลยก็สิมิสซีรีปานแต่เบิ่งเบิ่งมันก็วิวมันก็โอเคปลาก็เข้าเรื่อยๆแต่บ่หลายจั่งซี้นะพี่น้องดึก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 นั่นโอ้ตกใจเบิด
ได้อยู่
มันตัวเดียวนี่บ่
อืม
นั่นอีหลีพี่น้องปลาสร้อยนี่มันสุดยอดอีหลีเดะตัวเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้าเหี่ยก็เหี่ยร้อย <laughs> คันเหี่ยนี่คือเหี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เบิ่งพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องคือสิลุ้นแต่นำตอนใส่ของเลยเนาะ <laughs> ทีมงานโอเคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิแหมได้อยู่ดอกอีกจักบาทสองบาทอยู่ดอกเพราะว่ามันก็ยังพอเห็นปลาอยู่ยังถ่ายได้อีกอยู่ดอกจักสองบาทเอ้าแต่ว่าคันโพงพางก็บ่แน่เดะล่ะสามบาทได้อยู่เดะคันมันแล่นค่ำๆอะนะเว้าถึงดึกๆบ่
อืม
นั่นบ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเบิ่งบาดนี้ซั้นคันบ่เข้านี่คือปิดคลิปเลยคันเข้าสิต่อให้จักอันยกอีกจักเที่ยอยู่พี่น้องมืดแน่แล้วเด้พู้นพู้นบ่แม่นหกโมงกว่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้คันมืดๆจั่งซี้พี่น้องแต่ว่าปลาก็บ่อนอยู่เดะเนาะ
บ่อนอยู่มันบ่
บ่แล่น
บ่เป็นหมู่เป็นหยัง
อืมมีแต่คาบของเอาพี่น้องบ่เข้าสองบาทซ้อนแล้วสิได้ลาพี่น้องแล้วบัดนี้ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ก็ได้จั่งใดล่ะบ่ค่อยปานใดพี่น้อง ได้อยู่ แต่ว่าแบบ ปะปายบาทละโตสองโต บาทบ่เข้าก็มีพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบาทสุดท้ายถ้ารุ่นบาทสุดท้ายไปนำกันครับสำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ค่ำแล้วพี่น้อง คันมันบ่ค่ำก็สิให้อีกจักหน่อยอยู่ ค่ำแล้ว ได้บ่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 โอ้นั่นเด้ได้อู้หลายพร้อมหลายพร้อมหลายพร้อมปากกาใหญ่อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นปลาหยังนั่นบ่แม่นปลา
โอ้ปลาแรดปลาแรด
พี่น้องได้ปลาแรด
บ่เอาดอก
เออไก่เบิ่งอุ้ยคือบ่ไปปล่อยใส่หน้าบ้าน
บ่บ่ มันเต้นออกคือเก่า เคยเอาไปอยู่
บ่
มันเต้นออกคือเก่าพี่น้อง
พี่น้องมันบ่แม่นปากกาเด้พี่น้อง ได้ปลาแรดแหม จับมาเบิ่งกันนะ เคยได้ปลาแรดใหญ่พร้อมเด้พี่น้อง
ปล่อยมัน มันใหญ่อีกหลายเติบ ปล่อยมันโลด
เคยได้ตัวบักใหญ่เลย เอาเอาคือเอายากแท้ ปลาแรด โอเคพี่น้อง สวยงามมาก